ข่าวเช้านี้บอกครับว่าองซานซูจีตัดสินใจไม่ไปประชุมสมัชชาสหประชาชาติที่นิวยอร์ก ซึ่ง กำหนดว่าจะมีขึ้นในสัปดาห์หน้าครับ การตัดสินใจขององซานซูจีที่ไม่ไปสหประชาชาตินี่ แน่นอนครับเป็นเหตุผลทางการเมืองเกี่ยวกับเรื่องโรฮิงญาแน่นอน เพราะว่าเธอถูกโจมตีเรื่องนี้อย่างหนักหน่วง ถึงขั้นที่มีการเรียกร้องให้ถอนรางวัล โนเบลไพรส์สาขาสันติภาพจากเธอ มีหนำซ้ำยังมี ผู้ที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพหลายท่านออกมาเรียกร้องให้องซานซูยี ทำอะไรเกี่ยวกับประเด็นเรื่อง ของโรฮิงญาอย่างชัดเจน มิฉะนั้นจะถูกประณาม โดย ประชาคมโลกอย่างที่เห็นกันอยู่ ล่าสุดนี่เลขาธิการสหประชาชาติอังโตนิโอ กูตาเรส ซึ่งตั้งแต่รับตำแหน่งมา เกือบปีหนึ่งนี่บทบาทไม่ค่อยจะมีในเรื่องอะไรต่างๆโดยเฉพาะประเด็นเรื่องเกาหลีเหนือแต่ว่าพอเกิดเรื่ององซานซูยีกับโรฮิงญาและพม่า เขาออกมา ประกาศเลยครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในพม่าเกี่ยวกับโรฮิงญานั้นจะใช้คำอื่นไม่ได้นอกจากว่าจะเป็นความจงใจในการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ คำว่าฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นี่แหละครับที่ทำให้องซานซูยีต้องออกมาอธิบายชี้แจงแต่ว่าเธอก็ดูเหมือนว่าจะสองจิตสองใจครับ ถ้าออกมาตอบโต้คนที่วิจารณ์เธอเธอก็จำเป็นจะต้องมีเหตุผล ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในพม่าเกี่ยวกับโรฮิงญานั้น ทำไมจึงปล่อยให้กลายเป็นสถานการณ์ของสงครามกลางเมืองไปได้ ภาพที่ออกมามีการทารุณกรรมโรฮิงญา ขณะนี้ล่าสุดตัวเลขของชาวโรฮิงญาที่หนีตายจากพม่าไปสู่บังกลาเทศนั้นไม่น้อยกว่า 370,000 คนครับ 370,000 คนที่หนีเตลิดเปิดเปิงเพราะว่ากลัวจะถูกฆ่ากลัวจะกลายเป็นเหยื่อของการปราบปรามอย่างหนักหน่วงโดยทหารและตำรวจของรัฐบาลกลางจากพม่า แน่นอนครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในพม่าไม่ใช่เพิ่งเกิดครับเรื่องโรฮิงญานั้นเป็นประเด็นมาช้านาน ตั้งแต่สมัยที่องซานซูยียังเป็นเหยื่อของเผด็จการทหารด้วยซ้ำไป ครั้งนั้นเธอเป็น นางฟ้าครับเธอมีภาพของการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย วันนี้เธอกลายเป็นมีภาพของปีศาจ ของคนที่เป็นส่วนหนึ่งของการปราบปราม คนที่ไร้รัฐคนที่ ไม่มีที่พึ่งพา และคนกลุ่มนี้แหละที่รัฐบาลพม่า บอกว่าไม่ใช่โรฮิงญา ไม่ใช่เป็นผู้ที่สมควรจะได้รับสิทธิ์เป็นชนกลุ่มน้อย ควรจะต้องสามารถที่จะมองว่า เป็นคนหนี เข้าเมืองผิดกฎหมาย ฉะนั้นโดยทางการแล้วคำว่าโรฮิงญาในพม่าไม่มีครับและองซานซูยีตลอดช่วงของการหาเสียงในการเลือกตั้งที่เธอชนะถล่มทลายนั้นก็ยืนยันเช่นเดียวกันครับว่าคำว่าโรฮิงญาไม่มีมีแต่คำว่า illegal immigrants from Bangladesh แปลว่าเป็นผู้ เข้าเมืองผิดกฎหมายจากบังคลาเทศ ฉะนั้นรัฐบาลพม่ารวมไปถึงองซานซูยีก็จะเรียกคนเหล่านี้ว่าเป็นบังกาลี ไม่ใช่เป็นโรฮิงญา โรฮิงญาเป็นศัพท์แสงที่ทั้งโลกเรียก คนกลุ่มนี้แน่นอนมีเชื้อสายบังกาลีแต่ว่ามาตั้งรกรากอยู่ในรัฐยะไข่ของพม่ามาช้านาน หลายสิบปีทีเดียวครับ แต่ว่ารัฐบาลพม่าไม่ให้สัญชาติ รัฐบาลพม่าไม่ยอมรับว่าเป็นชนกลุ่มน้อยเหมือนกับที่ให้กับ ชาวไทยใหญ่ ชาว มอญ รวมไปถึงชนกลุ่มน้อยต่างๆที่ติดอาวุธสู้ ไม่ว่าจะเป็นย้าวไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ติดอยู่กับชายแดนไทยหรือติดกับชายแดน จีน พม่ายอมรับว่าคนเหล่านั้นเนี่ยเป็นชนกลุ่มน้อยที่มีการเจรจาเป็นระยะระยะและมีการวางอาวุธมีการทำสัญญาสงบศึก แต่ว่าสำหรับ โรฮิงญานั้นรัฐบาลพม่าไม่เคยเจรจาในลักษณะนี้มาก่อน จึงทำให้กลายเป็น ประเด็นที่ ละเอียดอ่อน และก็ลามไปถึงเป็นปัญหาศาสนาเพราะว่าที่รัฐยะไข่นั้นมี การรวมตัวของ พระสงฆ์ ชาวบ้านที่นับถือศาสนาพุทธต่อต้านโรฮิงญาซึ่งเป็นชาวมุสลิม ก็เลยกลายเป็นความขัดแย้งทั้งเรื่องสังคมการเมืองและเรื่องศาสนาขึ้นมา มีการ ทำร้ายกันและกันจนท้ายสุดเนี่ยมีการใช้อาวุธโดยซ้ำไป นี่คือสิ่งที่ทำให้รัฐยะไข่กลายเป็นระเบิดร้อนทางการเมืองจนทำให้ทุกวันนี้ องซานซูยีซึ่งเป็นผู้นำในทางปฏิบัติทั้งที่ตำแหน่งทางการก็คือที่ปรึกษาของประธานาธิบดีเท่านั้นเนี่ย แต่ว่าปรากฏว่าองซานซูยีนั้นจุดยืนก็ตรงกับรัฐบาลทหารที่ผ่านมาตลอดคือไม่ยอมรับอง โรฮิงญาเหล่านี้จนเกิดการปราบปรามอย่างหนักเมื่อปลายเดือนสิงหาลามปามมาจนถึงเดือนนี้ขณะนี้ครับ ตั้งแต่ 25 สิงหาคมเป็นต้นมานั้นมีการปราบปรามหนักหน่วงมาก ถูกยิงทิ้งก็มี ถูกปราบปรามอย่างหนักก็ดีมีการเผาบ้านเผาเมืองก็ดี แน่นอนครับมีการออกข่าวด้วยว่า ชาวโรฮิงญาบางคนเนี่ยเผาบ้านตัวเองสร้างภาพถ่ายรูปออกข่าวทางโซเชียลมีเดีย เพื่อ ใส่ร้ายป้ายสีรัฐบาลพม่า แต่ว่าแน่นอนครับภาพหลายๆภาพที่ออกมานั้นก็สะท้อนยืนยันว่า ทางการพม่าได้ปราบปรามชาวโรฮิงญาด้วยวิธีการค่อนข้างจะหนักหน่วง แต่ก็คงจะมีการอ้างแหละครับว่าที่ต้องทำเช่นนั้นเพราะว่ากลุ่มโรฮิงญานั้นก็เริ่มติดอาวุธ และรวมตัวกันเป็นกลุ่มที่ทางการรัฐบาลเรียกว่าเป็นกลุ่มก่อการร้ายเรียกว่าอาซา ย่อมาจากอาราคันโรฮิงญา Salvation Army ARSA กลุ่มเหล่านี้แหละครับเดิมทีชื่อว่าฮาราคาเอลยาชิน ซึ่งแปลตรงตัวว่าเป็นขบวนการแห่งศรัทธาหรือ Faith Movement เป็นกลุ่มคนที่อ้างตัวเป็นโรฮิงญา ที่รวมตัวกันติดอาวุธเพื่อที่จะปกป้องสิทธิของชาวโรฮิงญา ทั่วโลกเพราะชาวโรฮิงญาที่อยู่ในยักษ์ไข่นั้นเนี่ย มีเป็นล้านคนเหมือนกันครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็มาจากบังคลาเทศ พอหนีกลับไปบังคลาเทศเนี่ยรัฐบาลบังคลาเทศก็ต้องรับศึกหนักเพราะว่าจะต้องหาทางที่จะรองรับคนเหล่านี้ นอกนั้นก็จะมีข่าวเป็นระยะระยะว่าชาวโรฮิงญาหนีตายจากยักษ์ไข่ ล่าสุดนี้เองครับเจอศพ เป็นร้อยครับ ที่ถูกพัดขึ้นฝั่ง บริเวณบังคลาเทศ โดยบอกว่าเพราะว่าชาวโรฮิงญาเหล่านี้หนีออกจากพม่าทางเรือ และเรือคว่ำ เพราะว่าเรือลำเล็กๆถ้าเห็นภาพบางครั้งก็จะเห็นว่า เรือ ที่ค่อนข้างจะเก่า ค่อนข้างจะพร้อมจะพังอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าบรรจุคนโรฮิงญากันหลายสิบคน พอแล่นเข้าไป ในน้ำก็คว่ำและก็ตายมีทั้งคนแก่มีทั้งผู้หญิงมีทั้งเด็กด้วย ฉะนั้นภาพเหล่านี้แหละครับที่ออกไปทั่วโลกแล้ว ทำให้เกิดความรู้สึกว่ารัฐบาลพม่าโหดเหี้ยมทารุณ จึงกลายเป็นข่าวคราวมาตลอดแต่ว่ากลุ่มอาสาหรืออาซาเนี่ยอาราคันโรฮิงญา Salvation Army เนี่ยแหละครับที่เป็นประเด็นทางรัฐบาลพม่าก็อ้างว่าเขาเหล่านี้ คือคนที่ใช้อาวุธและก็ก่อเหตุร้ายเผาบ้านเผาเมือง ต่อสู้กับตำรวจทหารและก็ยิงทหารตำรวจตายเป็นระยะระยะเช่นเดียวกัน นี่คือประเด็นที่ทำให้หลายคนมองว่า โรฮิงญานั้นไม่ใช่เพียงแต่เป็นผู้ไร้รัฐที่ไร้เดียงสาหากแต่เป็นขบวนการการเมืองขึ้นมาและเป้าหมายของอาซานี่คือการตั้งรัฐมุสลิมประชาธิปไตย สำหรับชาวโรฮิงญาในพม่า พูดง่ายๆคือว่ารัฐบาลพม่าออกข่าวมาโต้ ว่าชาวโรฮิงญาเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่เป็นผู้หนีตายอย่างเดียวไม่ใช่เป็นผู้ไร้ เสียซึ่ง สิทธิแต่ว่ากำลังใช้สิทธิตัวเองในการสร้างความวุ่นวายในพม่าและพยายามที่จะก่อตั้งรัฐ มุสลิมขึ้นมาในรัฐยะไข่ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวพุทธ แน่นอนทั้งหมดนี้ไม่มีหลักฐานชัดเจนนะครับเพียงแต่ว่ารัฐบาลพม่าเนี่ยก็ได้พยายามที่จะออกข่าวว่า กลุ่มก่อการร้ายอาซาเหล่านี้นั้นได้รับการสนับสนุนจาก ต่างชาติโดยเฉพาะ มาจากปากีสถาน มาจากซาอุดิอาระเบีย รัฐบาลพม่า ก็ได้กล่าวหาว่ากลุ่มอาซานี่แหละได้สังหาร พลเรือน 40 กว่าคน และได้จับตัวอีก 22 คนเป็นตัวประกันในการต่อสู้กับทหารของพม่า อาซาก็ออกมาปฏิเสธ บอกว่าไม่จริง ไม่มีกลุ่มก่อการร้ายใดๆที่โยงใยไปถึงกลุ่มอาซานี้ แต่ว่าขณะเดียวกัน ก็แน่นอนครับรายละเอียดของการตรวจสอบก็พาดพิงไปถึงการส่งไปฝึกในอัฟกานิสถาน มีหัวหน้าที่เป็นเชื้อสายปากีสถานเข้าเข้าออกออกตรงชายแดนไทยพม่า และบังกลาเทศบ่อยๆนี่ก็คือความสับสนของข่าวสารที่เกิดขึ้น ขณะเดียวกันก็ ทำให้องซานซูยีนั้นอยู่ในสถานะที่ลำบากอย่างยิ่งผมจึงเรียกว่าเป็นวิบากกรรมขององซานซูยี ภาพเก่าๆที่เธอเคยเป็นวีรสตรี เป็นผู้ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ต่อสู้เพื่อคนยากไร้ต่อสู้เพื่อคนพม่าชาวรากหญ้าเพื่อให้ได้มาซึ่งประชาธิปไตยและสิทธิในการปกครองตนเองคว่ำระบอบเผด็จการทหารจนได้รางวัล โนเบลไพรส์สาขาสันติภาพ มีภาพลักษณ์เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆที่ต้องสู้กับปืนผาหน้าไม้ของนายพลที่มีอำนาจอิทธิพลทั้งหลายจนเธอชนะ เพราะได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาและประเทศทั่วโลกที่ต้องการเห็นพม่ากลับฟื้นคืนสู่ภาวะปกติไม่อยู่ภายใต้การปกครองของทหาร แต่ว่าวันนี้ ภาพลักษณ์ของเธอ กำลังย่ำแย่ครับ แม้กระทั่งท่านองค์ทะไลลามะ ซึ่งก็ได้รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพเช่นเดียวกัน ก็ ยังออกมาวิพากษ์วิจารณ์อองซานซูจี เดสมันตูตูชาวแอฟริกาใต้ ซึ่งก็ได้รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพและเป็นเพื่อนสนิทกับอองซานซูยีก็ออกมา ทำจดหมายเปิดผนึกครับเรียกร้องให้อองซานซูยีทำอะไรที่มันชัดเจนเพื่อป้องกันไม่ให้มีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ต่อต้านโรฮิงญาในพม่าอีกต่อไป ปรากฏว่าอองซานซูยียังไม่ตอบเลยครับไม่ว่าจะเป็นจดหมายเปิดผนึกของเดสมันตูตู หรือคำวิพากษ์วิจารณ์ของท่านดาไลลามะ รวมไปถึงผู้ได้รางวัลโนเบลไพรซ์อีก12ท่านเนี่ยทำจดหมายเปิดผนึกเรื่องนี้ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์หลายฉบับทั่วโลกเพื่อเรียกร้องให้มีการทำอะไรบางอย่างเพื่อป้องกันไม่ให้มีการฆ่าฟันสังหารผู้ไร้เดียงสา ชาวโรฮิงญา ส่วนถ้าอ้างโดยทางการพม่าว่ามีกลุ่มก่อการร้ายอ้างความเป็นโรฮิงญาติดอาวุธได้รับการฝึก จากต่างประเทศและได้รับเงินสนับสนุนจากต่างประเทศก็เป็นเรื่องที่จะต้องจัดการตาม หลักฐานตามกฎหมาย แต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่เป็นชาวโรฮิงญาที่หนีตายนั้นไม่มีอาวุธแน่นอน ไม่มีรัฐไม่มีบัตรประชาชนไม่มีสวัสดิการไม่มีความช่วยเหลือใดๆฉะนั้นองค์การสหประชาชาติซึ่งพยายามจะเข้าไปช่วยเหลือ ส่งอาหารไปที่รัฐยะไข่ ก็ได้รับการขัดขวาง จากเจ้าหน้าที่ จึงจำเป็นครับที่จะต้อง มีการ วิเคราะห์ ว่าสถานการณ์จากนี้ไปเป็นอย่างไร เพราะว่าเป็นเรื่องประวัติศาสตร์ใช่ครับ และก็เป็นทั้งเรื่องการเมืองแล้ววันนี้กลายเป็นประเด็นศาสนา และก็กลายเป็นประเด็นนานาชาติขึ้นมาเพราะว่าสหประชาชาติ ก็ออกมาแถลงจุดยืนแล้วเลขาธิการสหประชาชาติออกมาเมื่อวานนี้เองครับ บอกว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นที่รัฐยะไข่พม่านั้น จะเรียกเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากว่านี่เป็นความจงใจ ที่จะ ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนโรฮิงญาทั้งหมด ซึ่งก็แปลว่า เป็นการละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานสิทธิมนุษยชนอย่างปฏิเสธไม่ได้ องซานซูยีทำยังไงครับ องซานซูยีกระอักกระอ่วนเรื่องนี้มากครับเพราะว่าเธอรู้แน่นอน ว่าประเด็นโรฮิงญานั้นกลืนไม่เข้าคายไม่ออก เธอจะปฏิเสธว่าไม่มีปัญหาโรฮิงญาไม่ได้ เธออาจจะบอกได้ว่าเขาเหล่านี้ไม่มีโรฮิงญามีแต่ชาวบังกลาเทศที่หนีเข้าเมืองผิดกฎหมายเข้ามาอยู่ในพม่าและจำเป็นต้องจัดการตามกฎหมาย เธอพูดอย่างนี้มาตลอดตั้งแต่หาเสียงเลือกตั้งจนกระทั่งเธอได้ตำแหน่งและมีอำนาจในการปกครองประเทศ เดิมทีก็คิดว่าเธอจะเข้าไปแก้ปัญหานี้อย่างจริงจังสักที แปลว่าจะต้องหาแหล่งที่อยู่จะต้องไปตรวจสอบว่าเขาเหล่านี้มาผิดกฎหมายหรือว่าจริงๆแล้วเป็นคนกลุ่มไร้สัญชาติที่ถูกกลั่นแกล้งจากหลายประเทศรวมถึงบังคลาเทศ ก็ต้องมีการเจรจากันถ้าโดยหลักการแล้วก็ควรจะมีการเจรจาระหว่างพม่ากับบังคลาเทศและประเทศอื่นๆในอาเซียน ความจริงผมมองว่าเรื่องนี้ควรจะเป็นปัญหาที่อาเซียนทั้งหมดจะต้องตั้งเป็นประเด็นเพื่อนั่งถกกันหาทางออกร่วมกัน เพราะว่าชาวบังโรฮิงญานะมีหลายล้านคนทั่วโลกครับแล้วทุกวันนี้ก็หนีไป พึ่งพิงไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยก็มีจำนวนหนึ่งมาเลเซียอินโดนีเซีย ทั้งหมดนี้เนี่ยหนีจากพม่าทั้งสิ้น บังกลาเทศรับหนักที่สุด ฉะนั้นอาเซียนจะต้องรวมตัวกันพูดคุยกับพม่าในฐานะเป็นสมาชิกอาเซียนและพูดคุยกับบังคลาเทศ ว่าจะมีทางออกอย่างไร เพราะว่านี่เป็นเรื่องของมนุษยชน เรื่องของสิทธิของคนกลุ่มหนึ่ง ที่ ต้อง หนีร้อนมาพึ่งเย็น แต่ขณะนี้ไม่มีที่เย็นเลยครับเพราะว่าทุกแห่งที่หนีไปล้วนแต่ร้อนทั้งนั้นเพราะว่า ไม่รู้จะทำอย่างไรกับปัญหานี้ ไม่มีประเทศไหนยอมรับ ก็มีคนวิจารณ์ครับว่าใครที่วิจารณ์อองซานซูยีหรือพม่าขณะนี้เนี่ย ก็ต้องหันมามองตัวเองว่าประเทศตัวเอง ยอมรับชาว ผู้ลี้ภัยโรฮิงญามากน้อยแค่ไหนล่ะ ถ้าไปวิจารณ์พม่า วิจารณ์อองซานซูยีก็ต้องถามว่าแล้วประเทศของตัวเองนั้นได้ไปช่วยเหลือ ชาวโรฮิงญาแค่ไหนอย่างไร เพราะว่าถ้าหากมองอย่างเป็นธรรมพม่าก็เจอศึกหนักเรื่องนี้เพราะว่ากลุ่มคนเหล่านี้ก็มีปัญหาศาสนา ครั้นจะบอกว่าให้สิทธิ์เหมือนกับชาติอื่นก็จะเป็นการเปิดทางให้คนที่หนีออกจากบังคลาเทศจำนวนมากเข้ามาอยู่ในพม่าซึ่งพม่าก็กลัวอยู่ ฉะนั้นเรื่องนี้จึงกลายเป็นเรื่องที่ต้องมองกันทุกมิติ อาเซียนควรจะถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเร่งด่วน ยังไม่เห็นในวาระการประชุมทางการใดๆนะครับ ของอาเซียนที่จะพูดถึงเรื่องนี้ แต่ก็ผมก็เชื่อครับว่านอกห้องประชุมเนี่ยย่อมจะต้องมีการพูดถึงประเด็นเรื่องนี้เพราะว่ามันกลายเป็นเรื่องร้อนที่สุดเรื่องหนึ่งในอาเซียนทีเดียวครับพม่าเป็นสมาชิกและพม่า ก็ พยายามปฏิเสธว่าปัญหานี้ไม่มี เป็นปัญหาของผู้ลี้ภัยที่หนีมาจากบังคลาเทศฉะนั้นคุณต้องไปคุยกับบังคลาเทศไม่ใช่พูดกับพม่า บังคลาเทศก็จะบอกว่าไม่ใช่ ปัญหานี้เนี่ยคือปัญหาที่รัฐบาลพม่าผลักไสไล่ส่งคนเหล่านี้ออกมา เขาเป็นชนกลุ่มน้อย เขาเป็นชาวโรฮิงญาซึ่งมีลักษณะผิดแผกแตกต่างไปจากชาวบังกาลีทั่วไปของบังคลาเทศ เขามี การรวมตัวกันเป็นวัฒนธรรมแบบหนึ่ง เขามีวิถีชีวิตอีกแบบหนึ่ง แล้วก็ไปปักหลักอยู่ในพม่ายาวนานแล้วไม่ใช่เพิ่งจะไป อยู่กันมาเป็นหลายสิบปีแล้วก็เป็นชุมชน สำคัญชุมชนหนึ่งในรัฐยะไข่ของพม่า ฉะนั้นทั้งหมดนี้ต้องมีความร่วมมือกันระดับสากลครับสหประชาชาติต้องเข้ามา และรัฐบาลที่เกี่ยวข้องทั้งหมด พม่าบังกลาเทศและก็อาเซียนอื่นๆซึ่งบัดนี้ก็ ต้องช่วยเหลือและรับชาวโรฮิงญาจำนวนไม่น้อย หลายแห่งก็หลายแสนคนบางแห่งก็หลายหมื่นคน แล้วก็พยายามจะ หาคำตอบว่าแล้วชาวโรฮิงญาท้ายที่สุดจะไปอยู่ที่ไหน ท้ายที่สุดจะมีจุดยืนของตัวเองอย่างไรใครจะช่วยเหลือ UNHCR สำนักข้าหลวงว่าด้วยผู้ลี้ภัยของสหประชาชาติ ก็คงจะช่วยตามประสาของ UNHCR ก็คือมองในแง่ของการให้ที่พักพิงชั่วคราวแต่ว่าในท้ายที่สุดจะต้องมีทางออกครับ เพราะว่ารัฐบาลพม่าก็อยู่ในฐานะลำบาก ผมก็เชื่อว่าอองซานซูยีนั้นรู้สึกเลยครับว่าปัญหาอองซานซูยีนี้ทำลายชื่อเสียงทำลายประวัติของเธอโดยสิ้นเชิง เธอก็คงจะ หาทางออกและการที่ไม่ไปร่วมประชุม สมัชชาสหประชาชาติประจำปีนี้เป็นเรื่องใหญ่สำหรับองซานซูยีเพราะว่าปีที่แล้วเธอไปครับ หลังจากที่เธอชนะเลือกตั้งพรรคของเธอได้ คะแนนท่วมท้นจากประชาชนชาวพม่าแต่เนื่องจากรัฐธรรมนูญพม่าที่เขียนโดยทหารไม่เปิดทางให้เธอเป็นประธานาธิบดีเธอก็เลยเป็น ที่ปรึกษาของประธานาธิบดีซึ่งก็เป็นคนของพรรคของเธอเอง ฉะนั้นการที่เธอไปสหประชาชาติไปปราศัย ยกประเด็นเรื่องประชาธิปไตยยกประเด็นเรื่องการฝ่าข้ามระบอบทหารมาเป็นประชาธิปไตยนั้นเธอได้รับเสียงปรบมืออย่างกึกก้องครับปีที่แล้ว ปีนี้ภาพขององซานซูยีกลับไปคนละทิศคนละทางเลยครับ กลายเป็น ผู้ถูกกล่าวหา จากนางฟ้ากลายมาเป็นปีศาจภายในแค่1 ปี ก็เพราะว่าเธอไม่ได้ลงไปแก้ปัญหาโรฮิงญาอย่างแท้จริง นี่ครับ สถานการณ์อย่างนี้ผมเชื่อว่ารัฐบาลไทยเองก็ควรจะต้องมีบทบาทในการที่จะดึงให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง มาหาทางออกร่วมกัน เสนอเลยครับว่ากรุงเทพเป็นที่ประชุมเกี่ยวกับประเด็นเรื่องนี้ได้ ให้อาเซียนทั้งหมดแล้วก็เชิญประเทศที่เกี่ยวข้องเชิญสหประชาชาติเชิญ UNHCR และก็เชิญแม้กระทั่งตัวแทนของ โรฮิงญา ที่น่าจะต้องมีสิทธิ์มีเสียง ในการที่จะบอกกล่าวว่า ต้องการอะไร ทางออกคืออะไร เพื่อที่ว่าประเด็นนี้จะได้คลาย ปม ของความตึงเครียดที่สร้างให้ภูมิภาครวมไปถึงนานาชาติตอนนี้มี NGO Amnesty International สหประชาชาติ รวมไปถึงนักเคลื่อนไหวทั้งหลายระดับโลก พอเห็นข่าวเกี่ยวกับโรฮิงญาก็รวมตัวกันออกแถลงการณ์อย่างคึกคักในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ว่าประเด็นนี้จะต้องได้รับการแก้ไขจะปล่อยให้มีคนหนีตายจมน้ำตายเด็กผู้ใหญ่คนแก่ผู้หญิง เสี่ยงชีวิตด้วยการหนีตายอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่ายังมีการยิงกันยังมีการเผาบ้านเผาเมืองกันที่ยะไข่ ที่โรฮิงญาเป็นเหยื่อขณะเดียวกันรัฐบาลพม่าก็อ้างว่าโรฮิงญาติดอาวุธกลุ่มนี้อาสาที่ชื่อว่าอาราคันโรฮิงญา Salvation Army เนี่ยติดอาวุธยิงชาวบ้าน ที่เป็นชาวพุทธและยิงทหารตำรวจตลอดเวลาเช่นเดียวกันมันก็กลายเป็นสงครามกลางเมืองในรัฐยะไข่ของพม่าที่จะหาทางสิ้นสุดได้ยากถ้าไม่มีทางออกทางการเมืองและทางสังคมรวมไปถึงทางมนุษยธรรมชั่วคราวก่อนระยะกลางและระยะยาวจะต้องมีการพูดกันอย่างจริงจังครับ ผมคิดว่าประเทศไทยจะต้องมีบทบาทเรื่องนี้ จะเป็นเพียงตามเขา จะเป็นเพียงติดตามข่าวสารแสดงความเห็นใจอย่างเดียวไม่พอแล้วครับ เพราะว่าประเทศไทย ครั้งหนึ่งเคยมีบทบาทสำคัญในเรื่องการช่วยให้ประเทศคู่กรณี ในประเด็นต่างๆการเมืองเศรษฐกิจสังคม และความมั่นคงเนี่ยมานั่ง เปิดใจคุยกันหาทางออกร่วมกัน ประเทศไทยพูดได้เพราะว่าไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน ประเทศไทยเป็นประเทศที่ได้ชื่อว่าสามารถจะไกล่เกลี่ยใช้การทูตแบบไทยเชิญทุกฝ่ายมาหาทางออกร่วมกันโดยที่ประเทศไทยจะเป็นผู้อำนวยความสะดวก และเป็นผู้ที่ช่วยกระตุ้นอยู่ข้างหลังให้เกิดข้อตกลง ให้ได้ หวังว่านี่คือสิ่งที่รัฐบาลไทยปรึกษากับเพื่อนในอาเซียนหาทางออกให้ได้มิฉะนั้น ความรุนแรง สงครามกลางเมือง และ ความโหดร้ายทารุณจะดำเนินต่อไปไม่มีที่สิ้นสุดครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ